หมี เก้าหมี <laughs> เก้าหมี ไม่งั้นจำไม่ได้มันเก้าตัว เมื่อวานเมื่อเมื่อวันนั้นที่ไลฟ์ขายของเสร็จใช่ไหมตอน กี่โมงก็จำไม่ได้ร้องเพลงเสร็จปุ๊บ มันต้องอาบน้ำสระหัวก็เลย ให้ให้พี่แซมช่วยขี่ ขี่เรือลาก ไอ้ wakeboard ในน้ำ wakeboard ต้องบอกว่าจริงๆเป็นคือที่เนี้ยเราผมมาชอบเล่นไอ้ที่บ่อนี่ก็เล่นไอ้อาเธอร์มันก็เล่นเราเล่นกันนานอยู่แล้วแต่ว่าไม่ไม่ค่อยถ่ายลงกันเฉยๆอะไรเงี้ยครับ ต้อง เอาจริง wakeboard ลากจากเจ็ตสกีนี่ยากกว่าเยอะมากเลยนะมันเหมือนแบบเวลาเห็นเพื่อนๆเล่นกันผมว่าชอบขับไม่ได้ชอบเล่นหรอกชอบขับลากให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย เวลาขึ้นจากน้ำมันยากกว่าเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเวลาไปเล่นเคเบิลสลิงลากมันก็ง่ายดี อืมวันนี้หน้ามันเล็กกว่าเมื่อวานนะ อืม ช่วงนี้ก็ดื่มน้ำเยอะนะครับเขาบอกว่า ดื่มน้ำเยอะจะได้ขับโซเดียมเวลากินโซเดียมเยอะ <laughs> ถ้ากล้วยนี่กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมที่ขับโซเดียมได้หรือเหมือนกัน กล้วยอะไรขับโซเดียมกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้า น้ำว้า ชวนคุยอันมาหน่อย <laughs> อืมต้องให้แบบทุกๆอย่างทุกอย่างเป็นแบบทุกอย่างที่คนรู้สึก ดีเต็มใจเลยนะครับไม่ได้ไม่ไม่ใช่เรื่องแบบว่าง่ายๆอะไรเงี้ยพูดสบายๆกันนะถามถามได้ว่าแตงกวาน้ำมะพร้าว ถ้าสูตรน้ำมะพร้าวกินเยอะนี่อ้วนไหมเพราะว่าน้ำมะพร้าวอร่อย กล้วยไข่ ยังไม่ได้นอน อ๋อเหมือนกันนะครับกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ไม่ผอมลงนะครับน้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นอย่างเดียวเลยแต่ก็ก็ดีก็ปล่อยไปก็ เน้นออกกำลังกายหน่อยๆกล้วยน้ำว้า อืม เนี่ยพอรู้ว่ากินน้ำแล้วมันขับโซเดียม ดีก็กิน ว่าตีสามตีสี่ยัง ต้มบะหมี่กินอยู่เลย